เอาแล้วนะครับก็ขอโอกาสท่านอาจารย์ใหญ่คณะครูบาอาจารย์และก็ขอสวัสดี คณะนักเรียนผู้เข้าอบรมนักบาลีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันอันดีเป็นวันอันเป็นมงคลวันหนึ่ง ที่เราทุกท่านนั้นจะได้เริ่มชีวิต เป็นวันที่ จะได้เข้าสู่ สมรภูมิแล้ว เรียกว่าอีกประมาณ20กว่าวันหรือเกือบ30วันนี่นะ ทุกท่านก็จะได้เข้าสู่บรรยากาศของการอบรม อันนี้ก็ อาจจะเข้าเป็นบางท่านนะบรรยากาศบางที หลายๆรูปอาจจะอยู่บรรยากาศเดิมๆก็ได้อันนี้ ไม่แน่ใจว่า จะมีความฮึกเหิมอะไรมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าปีนี้รู้สึกมันจะล้มๆแหลมๆยังไงก็ไม่ทราบนะ ผมก็บั่นใจอยู่นะ ประโยคสี่นี่ผมก็นั่งคิดหน้าคิดหลังอยู่นะ ที่ผมสอนนะถ้าปีนี้รอบแรกเนี่ย12รูปเนี่ยถ้าได้ไม่เกิน4รูปนี่ผมก็คงจะไม่สอนต่อไปนะบาลีนะเพราะว่าถือว่าล้มเหลวแล้วแต่มันก็จะเป็นไปได้ว่ามันจะไม่เกิน4รูปจริงๆนะดูท่าแล้ว <laughs> อันนี้ผมขอท้าพวกท่านไว้นะส่วนว่าพวกท่านจะว่ายังไงก็แล้วแต่อาจจะคิดว่าท่านอาจารย์สมัยมาปรามาสผมไว้ผมต้องเอาให้ได้อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ ยิ่งจะเป็นการดี แต่ผมคิดในใจผมจริงๆอ่ะอย่างนั้นจริงๆว่าจะไม่เกิน4รูปในรอบแรกนะ ในบรรดา12รูปผมนี่นะ อันนี้ก็ฉะนั้นเมื่อพวกเรารู้ว่าผมคาดหวังไว้อย่างนี้แล้วนะพวกท่านก็ต้องกระตุ้นตัวเองนะครับว่า ท่านอาจารย์สมานมองอย่างนี้เราจะทำยังไงดีถึงจะสอบได้นะครับมันก็ต้องกระตุ้นตัวเองนะครับ เพราะว่า เมื่อเข้าสู่สนามแล้วคงไม่มีใครจะช่วยพวกเราได้นะครับเมื่อขึ้นไปสังเวียนแล้ว เทรนเนอร์อะไรต่างๆก็ได้แต่เชียร์อยู่ข้างนอกบางทีตะโกนไปตะโกนไป นักมวยเองก็ไม่ได้ยินหรอกครับเมื่อเวลาขึ้นสนามแล้วเข้าสู่สนามแล้ว เห็นแต่ผู้ชกนะส่วนคนรอบข้างนี่ก็มองอะไรไม่เห็นนะครับมืดมนไปหมดแล้ว นั่นก็คือสถานการณ์ที่ เรา เมื่อเข้าห้องเรียนเมื่อเข้าห้องสอบแล้วเราก็จะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า ฉะนั้น วิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือไม่มีอย่างอื่นนะครับก็คือการเตรียมตัว อย่างดีที่สุดนะครับ พวกท่านเคยได้ดูทีวีนะครับ ที่มันจะมีอะไรนะที่มันบอกว่า ผมไม่มีอะไรแต่ละวันซ้อมซ้อมอย่างเดียวนะซ้อมซ้อมขนาดมันระดับโลกนะมันยังบอกว่ามันซ้อมซ้อมอย่างเดียวเลยมัน ไม่ทำอะไร ขนาดระดับโลกนะครับ ยิ่งอยู่ระดับสูงยังไงเขาก็ต้องยิ่งซ้อมหนักนะครับ โดยเฉพาะพวกเรา ภาษาบาลี เมื่อซ้อมบ่อยๆมันก็ยิ่งชำนาญขึ้นประโยคกัตตุแต่งเป็นประโยคกรรมะประโยคกรรมะแต่งเป็นประโยคภาวะ อย่างนักเรียนประโยคสี่ผมเคยถามว่า บุคโล กัมมังกโต แต่งได้หรือเปล่าเขาบอกว่าได้เลยสบายเลยอาจารย์ ถูกต้องตามหลักเป๊ะว่างั้น ผมก็ละเหี่ยใจว่าโอ้ยประโยคสี่ผมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ประโยค มันไม่ได้นะครับตามหลักจริงๆอ่ะในหลักของการวิชากลับนะมันไม่ได้เพราะว่า กระธาตุที่เรียกหากรรมมันจะแต่งเป็นเมื่อโลตาปัจจัยแล้วมันจะเป็นอันนี้ไม่ได้กับตัววาจกไม่ได้นะครับต้องเป็นกรรมวาจกอย่างเดียว อะไรในลักษณะนี้นะครับผมก็จะพยายาม ช่วยเต็มความสามารถอยู่ในปีนี้นะครับเพียงแต่ว่าพวกเรานั้นจะเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าในระหว่าง 4-5 วัน 6 วันเนี่ยผมนั่งทำเกงทั้งวันนะครับเจ็บตาเลยครับนั่งทำเกงทุกวันทุกวัน พิจารณาอยู่เดาใจกรรมการอยู่ว่าเอ๊ะโดยเฉพาะประโยคสี่ผมก็จะเอาแบบจ่าๆเลย ทำไปทำมาได้101ประโยคนะ101ประโยคนะครับเมียมันทำมันจริงๆทำไปทำมาทำไปเรื่อยๆโอ้ สรุปแล้วก็101ประโยคหรือ101ประโยคมันเป็นไปได้นะครับ แต่ผมก็คิดว่าถ้าออกจริงคงจะอยู่ในเกณฑ์100ประโยคนี่แหละนะ เพราะว่าคงจะไม่หนีละ ผมก็นั่งคิดหาวิธีไปไปมาอยู่หลายรอบว่าจะทำยังไงดีเพราะว่าสมมติว่าถ้าเก่งเยอะเกินไปแต่ละเก่งพวกท่านก็จะในทางจิตวิทยามันก็จะไม่ดีก็หมายความว่าเอ๊ะ ดูหนึ่งเก่ง3ไปอย่างนี้ครับดูยังไงทั้งคืนไม่จบสักเก่งวะโอ้ยไม่เอาเลยครับคราวนี้ไม่ดูดีกว่าวันนี้นอนเลยไม่ได้สักเก่งผมก็เลยเอาวิธีการใหม่ก็คือว่าเอาน้อยลงเก่งน้อยลง แต่ว่าให้หนึ่งเก่ง เขาเรียกว่ามันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งสมมติว่าดูครบหนึ่งเก่งปุ๊บ เราก็จะมีกำลังใจ ขีดปุ๊บเรียบร้อยว่างั้นผ่านไปแล้วนะ ผมเคยได้ประสบการณ์นะครับไปอบรมวัดโมลี ไป นั่งอบรมแล้วก็ไปดูหนังสือด้วยกัน 4-5 รูปนั่งอยู่ห้องโถงนี้นะครับ ดูไปดูมาก็เพื่อนๆก็ดูไปเรื่อยของเขา อย่างอาจารย์อมรในวัดเรา ไม่ถึง10 นาทีหนึ่งเก่งแล้วว่างั้น เขียนชุบผมตกใจว่าผมได้2 แถวเองว่าโอ้โหตายแล้วอย่างนี้ผมจะทันเขาแล้วเนี่ย พอดีอีก10 นาทีต่อมา เก่งที่2ว่ากันขีดชุบเรียบร้อยอีกแล้วโอ้ยอย่างนี้ผมก็ใจเสียที่ครับอย่างนี้ผมยังไม่ได้ถึงครึ่งเก่งเลย ท่านอาจารย์อมรซัดไป2ประโยคแล้ว2เก่งแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็มีอะไรแปลกๆดีนะครับถ้าไปอบรมเป็นผู้พวกถ้าเราไปคิดในทางสนุกสนุกกันก็ดีเหมือนกัน ครับก็ขอให้กำลังใจทุกท่าน จงตั้งใจในการอบรมครั้งนี้ให้สอบผ่านทุกรูปก็แล้วกันนะครับก็ให้กำลังใจอยู่แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าหลังจากอบรมเสร็จนะครับ อาจจะไม่ครบทุกประโยคให้ไปรับตารางนะครับตารางที่ผมเอาไว้ด้านขวามือนี้ครับก็อาจจะเป็นแต่ละประโยคยังไม่ครบทีเดียวก็ขอ ไว้แค่นี้ครับผม